แม่จ๋าซื้อตุ๊กตามาให้พวกเราแล้วแต่พวกเราไม่เล่นเลยค่ะดูสิคะทิ้งเกินกันเนยาน่าแล้วหนูก็ไปกัดหมอนลงจุดนะจ๊ะ
เล่นกันนะ ทำอะไรกันคะคุณ เด็กๆ
อาจารย์มาย้ายกันนะอาจารย์มาย้ายกันนะพวกคุณทำอะไรกันนะคะโอ้ยกำลังสนุกเลยสนุกสนานเลย
หยอกน้องให้แม่หน่อย นิดเดียว
นายทำอะไรอ่ะพี่จี พี่จีจีทำอะไรอ่ะลูก นี่ทำอะไรกัน
นี่มันผ้ารองฉี่ไม่ใช่เหรอลูก อ้าวเคี้ยวอะไรจ๊ะ ฟอยแปะกวดนม
ไอ้พี่จีกำลังอร่อยเยอะแม่จ๋ามาแย่งทำไมอ่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยหนูไปดีกว่าไม่มีใครเล่นกับหนูหรอก พี่ FC อ่ะ ไม่เล่นกับข้าวหอมหรอกค่ะ
โอ้ยอย่ากัดของแม่ ไปเล่นตุ๊กตาไปลูกไป
พี่จีจะกัดผ้าห่ม ไอ้จีจะกัดผ้าห่มก็ได้ หนูจะกัดผ้าห่มดีกว่า กัดผ้าห่มเลย
คันแค้วเหรอลูก หืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อข้าวคั่วค่ะ
ไปเล่นตุ๊กตาลูกไปลูกไป แม่จ๋าซื้อตุ๊กตามาให้นู่นน่ะไป แบ่งกันคนละครึ่งเด้อ ตังหมด ซื้อนมซื้อ อาหารให้พ่อให้แม่ช้อปปิ้งวันละพันวันละพันเลยแม่น่ะ ซูนี่ มีประโยชน์
ใครบอกว่าพวกเราไม่มีประโยชน์เนี่ยพวกเรานะ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ น้องหอมขาค่ะหอมไม่เอาค่ะไม่โวยวายค่ะ ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะยัง หอม อย่าแย่กันลูกโอ้ยสัว สัวแม่
ไอ้ทำไมทะเลาะอะไรกันฮะเดี๋ยวพี่จะจัดการเลยฮะเดี๋ยวพี่จัดการนะ นี่แน่ นี่พี่จะจัดการนะ
หยุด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 ค่ะหยุดค่ะไม่ใช้เสียงค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อข้าวฟ่างค่ะ หนูข้าวฟ่างค่ะข้าวฟ่างค่ะ
อย่าข้าวหอมเสียงดังมาไหมคะ
ข้าวหอมเสียงดังโอ้โอ้กัดมือแม่จ๋าทำไมคะกัดมือแม่จ๋าทำไมคะไม่กัดมือแม่จ๋านะคะจะกัดมือแม่จ๋าทำไมล่ะคะ
อ่ะ
ข้าวคั่วค่ะ
แยกผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง ต้องมีกรรมการ3คน กรรมการคนเดียวไม่พอนะทุกคน ต้องมีกรรมการ3คนนะคะ เฮ้ยปวดหัว หยุด ดู ฟัดกันซะแรงเลยลูก
มาแกล้งพี่เหรอเดี๋ยวพี่จัดการเลยนะ นี่นะนี่นะจัดการเลยนี่ชอบแกล้งพี่ใช่ไหม อย่าแกล้งพี่นะพี่ตัวอ้วนนะจะบอกให้ นี่นะนี่ไง
มา ไปเที่ยวดีกว่าปะเร็ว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 ไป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  ไปหาพ่อจ๋าดีกว่าพ่อจ๋ามาแล้วไป เร็ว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 พ่อจ๋าเลิกงานแล้วเร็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 วไปไหมครับไปไหมครับไหนไหนพ่อจ๋ามาหรือยังไปดูสิไปไปเร็ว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  ไปดูสิมามาพ่อจ๋ามาเร็วเร็วเร็วไปดูสิไปดูสิไหนพ่อจ๋ามาแล้วไหน ไหนพ่อจ๋าอยู่ไหน ไหนพ่อจ๋า ไม่ใช่พ่อปั้นจี พ่อจ๋าแม่ ไหนพ่อจ๋าอยู่ไหนไหนพ่อจ๋าอยู่ไหน กระโดดยองยองยอง แต่อีสีมันเที่ยวน่ะคุณน่ะโอ้ยพ่อจ๋าเขา พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าอ้อนเหรอคะอ้อนเหรอคะโอ้ยเขาจะอ้อนพ่อจ๋าอย่ายุ่งพี่ปั้น พี่ปั้นเบิ่งมันห่วงพ่อ มันห่วงป๊าป๊าพี่ปั้นมันห่วงป๊าป๊า ไม่ให้จีอ้อน ปั้น ห่วงลูกเหรอ
หนูเข้าบ้านดีกว่า
มาลูกมามามา
โอ้ยเข้าบ้านดีกว่าว่าย
ได้ซ้ำนั่นเราออกไปข้างนอกอะ บ่พากันมาข้างนอกคักวะ แม่จ๋าเปิดแอร์เนาะใครจะออกข้างนอกเนาะ มวนกวบ เอาเข้าไป เพิ่งตื่นกันด้วยสิอีกนานอีกเป็นชั่วโมงอะกว่าจะนิ่ง มวนกบมวนกบบ่พี่น้อง จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ พากันมึนค่ะคุณ